ไปแล้วไปทางไหนเนี่ย เข้ามาผูกเปหมายบ่อทรายครับ วันนี้มาอีกต้นหนึ่ง มีห้างเก่าอยู่ เนี่ยห้างเก่าเนี่ย แต่ก็ ค่อนข้างจะนานละผุพังละ เราผูกเป ดีกว่า เมื่อกี้อยู่ข้างล่างโอ้โหขึ้นเรื่อยๆเลยแต่ไกลหน่อย ดูครับจะมีตัวไหม ไกลๆหน่อย ไกลๆก็ยิงไม่ค่อยถึง โอ้โห เฮ้ยไม่ตรง โอ้โห ไม่โดนได้ยังไง ข้ามหัว โดนดิ ขึ้นมาลอยใกล้ๆเลยอะ ไอ้ชนไอ้ชน ไอ้ชนไอ้ชน โอ้โหกระดูกหัก กระดูกหักไปแล้ว ไอ้ชอนขึ้นมามอบตัว โอ้โลกว่า นี่ หัวนี่โหช่อนบ่อทราย ประมาณโลหนึ่ง ขอต่อเลย ร้อยเชือกก่อน ไม่มีอะไรมาใส่วะ ร้อยเหงือกแล้วกัน ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปทางไหนวะเนี่ย ไอโด ไปไปไป ไปไม่ไป โอ้โหค่อยๆลอยขึ้นมาเลย เฮ้ย หยุดวิ่งได้แล้ว เอ้ย มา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  หน้าเทาเลย มาลุ้นกันใหญ่ไหม ดูหัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ สวน สวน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  กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมที่ตรงที่ยิงเอ้า แล้วก็ไปสักไกลเชียว เฮ้ย ตรงไหนล่ะ เข้ามาใต้ต้นอีก เอ้ย เฮ้อตัวสวยอยู่ เข้ากันคอนะแต่เหมือนจะ มิ่นน่ะ วิ่งให้หมดไปเลย หวานเจี๊ยบ มิ่นเปล่า ไม่มิ่นเนี่ย สวยอะ กันคอ ตัวแค่นั้นเหรอวะ นึกว่าใหญ่ ติดกิ่ง หมด หมดแล้ว พันกิ่งแล้วด้วย ต้องใส่ยิงเร็วไปตอนที่มันยังไม่ทันจิบมันก็เลยมิน ไม่เข้าแก้ม เดี๋ยว ยิงเอาขึ้นทางนี้พันแล้วแหละ สาวขึ้นทางนี้เลย ตาย ทีนี้ตายเลย หักมันเลยหุ้ย3 โล ลืมไอ้ช่อนอีก สมบัติหล่นยงล่างเต็มหมด 3 โลกว่าเนี่ย เฮ้ย นึกว่าเล็กไม่เล็กนะ3 โลกว่านี่ ดอกจริงเข้าหลัง ดอกเบ้นปลาบินเงี้ยงเดียวไม่ใช่เงี้ยงเดียว หัวธรรมดาเบ้นปลาบิน อึบ ดอกซ้ำ ชะโดก็ตัวเครื่องเหมือนกันครับปลาช่อนก็ไซส์โลอ้วนๆเลยช่อนชะโดก็อ้วนหัวหลิม เดี๋ยวดูน้ำหนักกัน3365เนี่ย3 โลกว่า เห็นในน้ำคิดว่า2 โล ตัวกำลังกิน ไอช่อนนี่ไม่ตายอะข้าวสั่งอะ นี่โลขีด 1150สั่งไก่สั่ง KFC เห็นไหมโลขีดครึ่ง วนตับ ผลงาน ไอช่อนบ่อทรายตัวแรกแล้วก็ชะโดบ่อทรายครับก็คือว่ามันโดนยิงไอช่อนน่ะแล้วมันก็คาวแตก ชะโดเขาก็มาตอมนะ เข้ามาจุดเดียวกันเลยกับที่โดนที่ไอช่อนโดนยิง ถือว่า2ตัวนี้ยิงใกล้ทั้งคู่ ส่วนในที่ตัวไกลก็ยิงไม่ค่อยโดน โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ